ปิดท่านนี่ เอ้า มันคือบ่เข้าถุงแล้วยาย นี่ค่ะยายจอดค่ะ ชอบกินของสูงนะคะ อะไรที่กินง่ายๆ แกบอกบ่เอา บ่เอา อ้าว แกอย่าปล่อยมดแกมากัดฉันแม่
อย่ากัดน้องกู เข้าไปได้ละ
อันนี้ไม่รู้ได้เด้อ บ่แม่นเพิ่นสิกระแทกไม้ข่อยตอนนี้ เดี๋ยวให้ลบกันเด้อ เอาทางงัดเลย
โดนแย่แล้ว ทางงัดจวกจวกแล้ว
เอาอันน้อย เอาน้อย อู้ อันนั้นไข่ร่วงอยู่ สามไข่ คุ้มคุ้ม
ตั้งใหญ่เขาแย่แล้ว นี่แต่แม่เป้ง
ได้หลายกิน พี่น้อง กว่าจะได้กินเขาเนี่ยมัน เอ็ง แกก็ขยับหนีตรงนั้นวะเฮ้อ มดเต็มขาแกเลย ขยับหนี ขยับมาทางพี่ยาย โอ้ยเนาะ ไอ้นายไฟมันก็สิมา
นายคนงานอยู่จานเก่งแท้
มันขุดไม่ลง เพราะว่างานสายยาง เอ้ย สายลวดมันมืด ฉันบอกไปเอาให้วันอาทิตย์ ฉันบอกว่าฉันให้ทำอย่างอื่นรอ มันไม่ทำวันนี้ก็ต้องพรุ่งนี้อะ คือเก่า
ใช่ ทำวันอื่นรออะ ยังรอก็ได้เนาะ
ก็นี่เดี๋ยวเขาเอาอันนี้ไปกระแทก ดูเด้อพี่น้อง เป็นแต่อีแม่เป้ง เราไม่เอาแป้งมาใส่นะคะ ถ้าแป้งบางคนเขาโอ้ยพอนั่นได้เขาก็เอาแป้งลงนะเพื่อนๆ มดมันตาย โอ้ยแซ่บๆ ยายจอด เนี่ยเพื่อนๆ ยายจอดแหย่ไปเราก็นั่งชิมไป อื้อหือ